ใช้ได้กับแบตเตอรี่ GOWIN BTL1 ซึ่งมีแรงดันไฟฟ้า สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะนำอุปกรณ์สำรวจนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ GOWIN BC-L1 นะคะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ GOWIN BC-L1 สามารถใช้ได้กับไฟที่ 220 โวลต์ กระแสสลับที่ 50 เฮิรตซ์ กินกระแสไฟที่ 0.1 แอมป์ แรงดันไฟฟ้าที่จ่ายอยู่ที่ 9 โวลต์ กระแสไฟที่จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 1.2 แอมป์ ช่องชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบบเฉพาะของแบตเตอรี่ GOWIN เมื่อชาร์จ ไฟจะขึ้นสถานะเป็นสีแดง และเมื่อแบตเตอรี่เต็มไฟจะขึ้นสถานะเป็นสีเขียว ใช้ได้กับแบตเตอรี่ GOWIN BTL1 ซึ่งมีแรงดันไฟฟ้าที่ 7.4 โวลต์ ความจุที่ 3,000 มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมง ใช้สำหรับกล้อง Total Station GOWIN รุ่น TKS Series อื่นๆ เช่น TKS 202 TKS 402R เป็นต้น ข้อควรระวังอย่าใช้เครื่องชาร์จยี่ห้ออื่น ที่ไม่รองรับแรงดันเดียวกัน ควรหลีกเลี่ยงการเก็บไว้ที่อุณหภูมิสูงหรือต่ำเกินไป หากไม่ได้ใช้งานนาน ควรชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนเก็บเสมอ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ GOWIN นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมที่หน้ากล้องสำรวจศูนย์รังสิตไลตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือโชว์รูมทินวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ